เมื่อกี้เราไม่ได้เปิดไมค์เลย
ลืมเปิดโทรศัพท์ไว้ใน มันให้ไปไหนต่อ
ก็เดินไปตามทางอ่ะ ทางที่มันแบบคนปกติเขาเดินกัน
โอ้ทางปกติ
Ooh! Seems like as much as they may want it, people
โอ้ย เรียบี
มันไม่อ่านเลยเหรอ
in this world can never get a hold of powers as easily as you.
อะไรแรงพลังนี้คือคือ นี่ใช่ปะ
ไม่รู้อะ
Uh-huh.
กด
It's because you're not from this world to begin with.
เออเพราะ แท้จริงแล้วเธอไม่ใช่คนจากโลกใบนี้นะ
If we keep heading west from here, we'll
อ๋อมันเป็น ต่างโลกเหรอ
เรามาต่างโลก
eventually... Mondstadt is the city,
โดน
so perhaps there are also...
โดนรถบรรทุกชนโดนออปติ มัสพามชน
Let's move the, the elements in...
จนมาต่างโลก
ออปติมัสไพรโอโออาร์อาร์อาร์ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ปล่อยอ่า
อุ้ย
วัตถุทรงสีขาวใส่มัน
อู้ว้าว
นั่นแหละ ปล่อยของเหลวสีใสๆใส่มันเลย
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวชักก่อน อ๋อ โอ้แตกแล้ว
นี่ต้องใช้อันติ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
ใช้เลยใช่ปะ
อ่าใช้เลย ใช้เอเธอร์ไฟได้นะเอเธอร์ไฟ
These are the animal powers you got from the Statue of the Seven.
ยังไม่เข้ามาในเกม เออ
Oh, Paimon's so jealous.
ว่ายน้ำมันเถอะ ไปในต่อไปจุดเหลือง
Why doesn't Paimon get cool fighting power?
ๆอืม พลังงานจะหมดแล้ว ฆ่าตัวตายเถอะ ทำไมมันบินไม่ได้อ่ะ
จำได้ว่ามันจะมีมังกรโผล่มา
ไหน เดี๋ยวไปสู้กับมันดีกว่า
อ๋อนั่นไง
นี่ มังกรเห รอ
Wow, what is that?
คิดว่ากิ้งก่ายักษ์
There's something huge in the sky!
เฮ้ยแล้วมัน มุดไปไหนอ่ะ
มันมุดลงไปในดิน
It's heading towards the heart of the forest.
แล้ว
We must proceed with caution.
ฆ่ามันเหรอ หรือไม่ต้อง
เดี๋ยวเราก็ต้องสู้กับมัน
อ้าวแล้วมันไปทางไหนวะ
เอ้ย ไม่ไปทางขวาทางขวา ทางขวา
ทางเนี้ยแหละ
เอ้ยลงข้างล่างว้า
ทางเนี้ยแหละ
ดิ้นเลย
ทางลัดทางลัด
โอ้ย มัน โอ้ย เข้าคัตซีน
อะไรผิดทาง
เอ้ยมาถูกทาง
ดอกไม้สวยจัง มันเลโก้เลย
ฮะ
Huh? Look at that!
อะไรเอดูนั่นสิ อุ้ย
อุ้ยสาวสวยสาวสวย
กิ้งก่ายักษ์นี่
ไอเนี่ยเป็น ผู้ชาย
Don't be afraid. It's all right now.
อย่าได้กลัวไปไปได้เลยฉันกลับมาแล้ว
Is he talking
เขากำลังคุยกับกิ้งก่ายักษ์
to a dragon?
ฮะ
เชื่อหรือไม่ว่าไอเนี่ยเป็นผู้ชาย
Who's there?
ใครน่ะ เฮ้ยมังกรมีสองปีกไม่ใช่เหรอ
มันมังกรไง มันก็เลยมีหลายปีก
ไม่ให้สู้เหรอ
ถ้ามีสองปีกมันก็เป็นมังกรเลย ถ้ามันจะเป็นมังกรมันต้องมีหลายปีก
อะไรวะ เกือบไปแล้ว เกือบโดนตอกซะแล้ว
That was close. Paimon, luckily, Paimon managed to grab hold of your hair.
ยัง ดีที่คว้าเธอไว้ได้ทัน
Thanks.
ไม่ขอบคุณนะ ดีนะที่ไม่หลุด ไปนะ
Just what was that?
ดีที่ผมยัง
คือ
Paimon thought we were gonna get eaten.
ไม่หลุด
อะไรอะเมื่อกี้เกิดเกิดอะไร
จริงๆแล้วมันใส่วิกมาโดยตลอดใช่ไหม
Hmm.
นึกอยู่ คนอะไรผม
Definitely has something to do with that weirdo who was talking to the dragon.
สีเหลือง
อะไรอะต้องเกี่ยวอะไรกับเจ้าของราชคือฟังให้แล้วไปเดี๋ยวก่อนได้เหรอ
Yeah, Paimon gets why it- Oh,
อะไรวะโอ้นั่นคืออะไรน่ะ
what's that? There's some kind of shiny red thingy on the big rock over there.
อะไรเนี่ย พี่กระสือ ชัวร์เลย
น้ำเชื้อมังกร
Let's go take a closer look.
มันตอบกันเมื่อกี้เหรอ
Be careful! Paimon doesn't have a good feeling about this.
ไอ้นี่เปล่ากระสือเปล่า
เมื่อกี้มันคุยกันแบบเราอยู่ด้วยกันไม่ได้คนกับมังกรน่ะ
Paimon's never seen a stone like this before,
ไม่ เคยเห็นหินอะไรแบบนี้
ลามะกับ มังกรยังมีเลยอะ
so Paimon can't tell what it is. All Paimon knows is that it's dangerous.
เคย เคยดูเรื่องนี้ไหมเรื่องเช็คอะ
Best we put it away for now.
ลามะที่มัน ตอกมังกรอะ
Okay, we've got it. Now let's get out of here.
อ๋อไอ้ ที่มันเป็นลาโง่ๆเหรอ
เออ อีวีไรมาจี
จะไปไหนต่อ อย่างนี้
ไปตามทางที่เขาไปกันน่ะ
ได้เลย
โอ้ย
ตามทาง เฮ้ย มีหีบด้วย
กดเปิดวีเออ
กด
กด
กดเปิดอยู่เนี่ย
ถ้าเปิดดีๆมันจะเปิดได้นะ
อ๋อ
เออมีการอ่อด้วย
อ๋อ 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 อ๋อ
เอ้ยนั่นมันสลามปล่อยน้ำเชื้ออะไรมัน
อ๋อ เออน้องสลามเตรียมรับน้ำไหม
อ้าว
อุ้ยไม่โดนใครวะ
ไม่มันไม่เข้าข้างในอ่ะมันข้างนอกอ่ะไม่ดีเลย
โอ้จะแตกข้างในเร็ว สลามท่านมา
เอ้ยเกย์
โอ้เปียกชุ่มเลยอ่ะ มันบอกว่าแฉะเลย
เรามีความฝันอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราไปต่างโลกได้เราจะ
ไปเป็นออ t ติมัส
เลี้ยงสลามสักตัวแล้วก็นั่นแหละเออ
Hey, you!
เอาวางมาได้ ไงเมื่อกี้อยู่ตรงหินเหรอ
Stop right there!
สลามน้ำ
เฮ้ยอาเจคนนี้เป็นใครอ่ะ
คุณถูกจับแล้วเนื่องจากล่วงละเมิดทางเพศกับสลามน้ำ
<laughs>
<laughs>
May the Anemo God protect you, stranger.
อะไรอ่ะ ขอเทป แห่งลมสถิตอยู่กับเธอนะ คุณ
I am Amber, outrider for the Knights of Favonius.
อะไรอ่ะฉันคือหน่วยลาดตระเวนของกองอัศวินมีนามว่าอะไรอ่ะอับเบะอับเบะ
You don't look like citizens of Mondstadt.
อับเบะ เธอไม่ใช่คนเบลเบลเบล
Explain yourselves.
ถ้างั้นรบกวนแสดงบัตรประจำตัวหน่อย
พูดอะไรวะ
We're not looking for trouble.
เจนก้อน
ไม่มี
พวกเราเป็นกะลี่
That's what all the troublemakers say.
พวกนั้นใส่ก็พูดอย่างนี้ด้วยสวัสดี เอาคุยอย่างอื่นไม่ได้หรอ จะบอกว่าต่อยกับฉันไหมอะไรเงี้ย
Doesn't sound like a local name to me.
แหวกแนว
And this mascot, what's the deal with it?
ตูมาสคอชมันคืออาหารไม่ใช่หรอ
พิมพ์อยู่
เป็นอาหารยึกแจ
Hey! That's even worse than being a mascot!
เป็นอาหารยึกแจ
อาหารชิคเฉย ไอ้นี่มันน่ารักตรงที่ว่าตอนที่มันแบบโกรธหรืออะไรมันชอบทีบอากาศกระทืบกระทืบอากาศ
อะไรนั่นยิ่งแย่กว่าตัวมัสคอตอีก
อาหารฉุกเฉิน
So to sum it up, your traveling part.
สรุปก็คือเป็นนักเดินทางใช่ไหม
Well, look,
เราอยากให้มันมีไอ้
there's been a large dragon sighted.
โดจินที่แบบ
It's not far from here.
ไม่ใช่แนว สิบแปดบวกแต่เป็นแนวแบบเอามาทำใหม่ที่
I'll escort you there. Oh, aren't you out here for some other reason?
แบบ เอเธอร์หิวจะตายกลางทะเลทรายแล้วก็กินไอเนี้ย
โอ้
I am, but not to worry.
ย
I can keep you both safe while doing that too.
ง้ำตูดมัน แล้วก็เจอขี้เต็มตูดมัน
Besides, I'm still not sure if I can trust you two just
อะไรวะ เนี่ย
อะไรนอกจากนี้ฉันไม่สามารถปล่อยเขานะการพูดแบบนี้ดูไม่สุภาพเลยนะ
yet.
กูตีน
Uh, I'm sorry. Probably not something I should say as a knight.
อ้าวไอ้ยี่นี่เชื่อด้วย
I give you my apologies.
โง่
Uh, strange. That sounded so fake. Do you have something against the type of language usage?
อ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ ได้ตัวใหม่มา
Outrider Amber, reporting for duty.
สี่ ดาว
Just say the
เปลี่ยนตัวได้ปะโจมตีสลามได้ไหมอุ้ยทำไมมันเลื่อนไม่ได้อ่ะ
เนี่ยกดเลื่อนดิเออแล้วยิงปิ้ว
เฮ้ยมีกล้องนะเปิดไงอ่ะ
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
เปิดกล้องไงอ่ะ
He got separated from his sister during a really, really long journey.
กดเปิดตรงนั้นนะ
ก็เปิดมันอยู่เนี่ยเปิดหน้ามันเนี่ย
Paimon is his travel buddy, helping
ฉันเป็น
มันไม่ได้เปิดอย่างนั้นกดแบบ
him to find his sister.
เอามืออะสอดเข้าไปข้างในอะแล้วก็ยกขึ้น
Oh, looking for your family?
เอา
นั่นแหละเอามือสอดไปข้างในแล้วก็ยกขึ้น
เฮ้ยได้ดาบมาด้วย
Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the
เปลี่ยน ได้ปะ
ได้มั้ง
city.
เฮ้ยนี่ไงอาวุธใหม่เฮ้ยมันแรงกว่าเดิมโอเคใช้ดาบเนี่ยละ
ต่อ
แล้วอาหารฉุกเฉินอ่ะ
ไม่รู้เดินไหมไอ้จุดสีเหลืองๆบอกกดเนี่ย
อืม
โอ้ยมันทำอะไร
ตูดมันแน่นจัง
กำลังดูวิวดีๆ
ใช่ตูดมันแน่นมาก
เกงขาสั้นนะ
ตูดมันแน่นดีนะชอบ
เมื่อไหร่เราจะได้เล่นนะ
กำลังดูวิวอยู่เนี่ยเห็นปะ
ดูวิวอยู่
โคตรข่าวเลยอ่ะ
Uh, a hilichurl! Quick, get it!
ไปไหนต่อ
ไปตามที่ไอ้สีเหลืองๆเนี่ยบอก
โจมตีงูเหลือมเนี่ยเหรอ
งูเหลือมเหรอ
ให้กำจัด เหล่าที่
These monsters have been getting too close to the city recently. My task this time is to clear out their camp.
ไปทางไหนอ่ะ ทางนี้ เนี่ยทางนี้เหรอ
ไปตรงที่ทางเขาเดินปกติกันนะ
ทางลัดไง
อามาตะคำ
โอ้ย มันเดินช้ามันเดินย่อแยะย่อแยะอยู่ เฮ้ยมีตัวอะไรด้วยมันให้สู้เหรอ
ใช่
แล้วถ้าไม่สู้อ่ะ
ก็ไม่ได้ไปต่อ
Huh, nothing to it.
อะไรอ่ะเรื่องกล้วยกล้วย โอ้ว้าว
Though I...
สบาย สบาย
Now that you mention it, how
เฮ้ย แล้วไปไหนต่อ มันได้ทำอะไรอ่ะ
เพิ่มเวล
เพิ่มเลยใช่ปะ เลือดอะไรอ่ะ
กดบวกเปล่าเนี่ย
อ๋อเหรอ
เอยเวลแปดแล้ว
โอ้เวลแปดเอง เอ็ดเวลแปดแล้วใช่ปะ
เหตุเวลแปด
เฮ้ยมีเสียงพากด้วยเหรอ มันให้ไปทางไหนทางนี้นี่ว่า ทำไมบินไม่ได้อ่ะ
เอ้ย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  อ้าวเฮ้ยมันไม่เป็นไรได้ไงวะ
มันบินยังไง
มันยังบินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไปตรงสะพานดิมันไอ้นี่เดี๋ยวก็บินได้เอง
เฮ้ยมีอะไรด้วยอ่ะ กินได้ไหม เออแล้วอาหารฉุกเฉินอ่ะ กินมันได้ปะ ได้มังคุดมาด้วย โอ้ยเจ็บไม่เอา เฮ้ยมีนก กินนกได้ไหม นกกินได้ปะ
ตอนนั้นผมเหมือนกำลังนั่งเหม่ออยู่นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ตอบเพื่อนไป โอ้ยไม่เข้าดีๆวะ เข้ามันต้องแบบแตกต่างตลอดอะ ต้องไม่ซ้ำใครอะ
<laughs> สบายเดอร์แมน อุ้ยพลังงานหมดโอ้
เฮ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะ โอ้ยบิลหลี